Before เริ่มผ่านไปนะคะ
ครับ
เรามาดูนะคะ หุ่นที่กำลังเต้นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นหุ่น after นะคะ
อ๋อนี่ after นะ
เริ่ม after แล้ว
จากร้อยกว่าโลเหลือหกสิบโลนะครับ
ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณห้าสิบเจ็ดครึ่ง
อ๋อเหลือห้าสิบเจ็ดครึ่งนะฮะ ถ้าเอากระโปรงออกน่าจะเหลือแค่ห้าสิบห้านะเนี่ย
ค่ะ การเต้นฮูลาฮูปนะคะ เต้นเพียง สามสิบ นาทีนะคะ ก็สามารถเผาผลาญพลังงานได้มากถึง สองร้อย แคลอรี่ค่ะ แต่เวลาเราเต้นนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ สังเกตดูผู้เต้นนะคะ ต้องยิ้มไปด้วยนะคะ
ดูเอวก็รู้นะฮะดูเอวก็รู้โอ้โห
สำหรับหุ่น after นะคะ ก็นำแสดงโดยนะคะ
โอ้โหสุดยอด
คุณธีรนุชจิตศิลป์ค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่โรงพยาบาลลำดวนนะคะ
และดูเหมือนจะมีคลิปอยู่ใน YouTube
ค่ะ การแสดงนี้นะคะ คุณก้อยก็บอกไว้แล้วนะคะ ว่าให้ใส่ชุดง่ายๆนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านคุณก้อยก็จะใส่ชุดชั้นในนะคะ ทราบไหมคะน้องแมวทำไมต้องใส่ชุดชั้นใน
เพราะอะไรครับ
ตอนแรกเธอหัดโดยไม่ใส่ชุดชั้นในปรากฏว่าฮูลาฮูปไปตีหัวนมของเธอ เธอบอกว่าหัวนมสีชมพูกลายเป็นสีน้ำตาลในบัดนาวเลยค่ะ
อ๋อนะแล้วตอนนี้สีอะไร
ตอนนี้เริ่มชมพูคืนแล้วค่ะ
อ๋อพอเริ่มใส่ชุดชั้นในอะ
คุณก้อยบอกว่า ให้อดทนชมจนจบรายการนะคะ เธอจะเปิดให้ดูค่ะ
โอ้ โอ้
สำหรับน้องๆนะคะที่กำลังขึ้นมาเต้นนะคะ ก็ได้รับการฝึกฝนนะคะ จากคุณธีรนุชนะคะ
โอ้โหลีลาใช่ย่อย
ค่ะ แล้วคุณธีรนุชนะคะก็บอกอีกนะคะว่าสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ก็สามารถเต้นลดพุงได้นะคะ การเต้นฮูลาฮูปไม่ได้จำกัดเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ น้องแมวคะ
จ๋า
ในการฝึกครั้งแรกนะคะ ก็ต้องระวังหน้าแข้งนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันจะตีจนเขียวนะคะ บางคนก็คิดว่าไป้ทำอะไรมา
โอ โอ้โหดูต้องดูน้องน้อยของเราแสดงว่าต้องเป็นลูกหลานชาวสาธารณสุขแน่ๆเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับ
และคุณธีรนุชก็ฝากบอกอีกนะคะว่า สุภาพบุรุษต้องใส่กระจับตอนหัดใหม่ๆ
โอ
เพ้ราะว่าคุณก้อยเธอถูกตีหัวนม
นะ
แต่สุภาพบุรุษจะตีอะไร
ปิ ไม่รู้นะฮะโอ้โห
เพราะเธอบอกว่าระวังฮูลาฮูปตีไข่นะคะ
ปีหน้าสงสัยอาจจะต้องมีการบรรจุนะดนกีฬาฮูลาฮูปเข้ามาด้วยนะฮะ
ค่ะ
เนาะ
คุณก้อยบอกว่าการฝึกในครั้งนี้นะคะ เธอใช้เวลาในการฝึกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ลีลาสุดยอด
ค่ะ
ต้องถามสถานภาพนางหรือนางสาวเนี่ย
เขาเขียนคุณมาค่ะ
เอาเป็นคุณมาเลยไม่รู้เลยว่าเป็นนางหรือนางสาว
แต่หุ่นดีอย่างนี้น่าจะเป็นนางสาวนะคะ
อ๋อ
เพราะว่า เราจะไม่ยอมให้ใครยึดครองเป็นของส่วนตัวค่ะ
อ๋อเราจะกลายเป็นของส่วนรวม
คุณธีรนุชเหมาะจะเป็นสมบัติสาธารณะนะคะ
อ๋อกับการเป็นชาวสาธารณสุข
ใช่แล้วค่ะ
ผู้นำสุขสู่สาธารณะ
เธอทำได้ทุกท่านะคะ
นี่
แต่กว่าจะมาถึงท่าที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นะคะ
อืม
แต่ละจุดถูกตีจนช้ำหมดแล้วค่ะ
โอ้นะครับ ความสวยนี่ผมให้ A นะแต่ถ้ายาก ให้ A บวกไม่มีนะ A บวก
ให้เอบวก
A บวกไม่มีแต่ให้สุดยอดมาก
น้องแมวถ้าเทียบเป็นเกรดนะ
ครับ อ่า
ถ้าเทียบเป็นเกรดพี่จะให้เกรดสี่กว่ากว่า
สี่กว่ากว่า
ใช่แล้วค่ะ
พิจารณาแล้วดูสาสุขเราจะชอบเลขสี่ใช่ไหม
ใช่ นะคะ
โอ้โหสุดยอด
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจดังๆค่ะ
โอ้ลีลาสุดยอดอ่าน้องเสื้อสีชมพูแต่งหน้าก็ยังสีชมพู
มีใครจะแข่งไหมคะ มีท่านใดจะแข่งไหมคะ สำหรับท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าถูกใจเหลือเกินนะคะก็เตรียมรางวัลนะคะตอนนี้เราจะ
โอ้โหรางวัลนะมอบรางวัลได้นะโอ้โหโอ้โหท่ายากครับท่ายากครับท่ายากครับท่ายาก
เธอบอก
ส่งจูบด้วย
น้องแมว
จ๋า
ท่านี้นะถูกตีจนช้ำเหมือนกัน
โอ้โห
กว่าจะผ่านด่านท่านี้ไปได้นะคะ
ถ้าไม่ช้ำมันก็ไม่คดไม่โค้งนะพิจารณาดูจากเอวก็รู้
ค่ะ
โอ้ดูคุณน้องนะโอ้เอวดีแต่เล็ก นั่นสองอันด้วยโอ้โห
โอ้ เหลือเชื่อนะคะว่าเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลลำดวนนะคะ
โอ้โห พยาบาลวิชาชีพเพิ่มอีกตำแหน่งนะ
ค่ะทำได้ทุกอย่าง
ควงฮุลาฮูปวิชาชีพไปด้วยเลย โอ้คุณพี่เอวดีมากเลยคุณพี่ โอ้คุณหลานโอ้คุณหลานลีลาเร้าใจเหมือนกันนะคุณหลานเนี่ย
คุณหลานก็ไม่เบานะคะ
โอ้
อย่าลืมนะคะอย่าดูเปล่านะคะต้องเตรียมรางวัลนะคะเราจะให้เวลาในการมอบรางวัลประมาณสิบห้านาที
นะ ในกระเป๋าพกเงินมาเยอะก็ให้กำลังจงกำลังใจกันได้นะดูสิหลานอุตส่าห์มาเต้นให้ดูนะ
ค่ะ
นั่น หลานเต้นใหญ่เลย
ปีนี้นะถ้ามีการแข่งขันฮูลาฮูปประเภทหญิงเดี่ยวนี้รับรองไม่มีใครเกินเธอแน่
โอ้ โห